มาครับ คั่วกบครับนี่ ต้มยำ ซดน้ำต้มยำครับ ต้มยำปลานิล มื้อนี้ฝีมือเจ้าของครับ นี่ ปลานิลครับ ตอนใหญ่ๆ ครับ แซ่บครับ กับข้าวครับ คั่วกบกับต้มยำปลานิลครับมื้อนี้ นี่ครับ คั่วกบครับมื้อนี้ แซ่บหลายครับ ชีวิตไทบ้านครับ ส่ำนี้แหละครับ